ครับคลิปนี้เป็นตอนที่ 3 นะครับ ที่เราจะมาฝึกเล่นคีย์บอร์ดเบื้องต้นนะครับ หลังจากที่เราวอร์มนิ้วไล่สเกลเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาฝึกเกี่ยวกับรู้จักคีย์ เราจะเรียนรู้ทั้งหมด 7 คีย์นะครับ เริ่มจากคีย์แรกนะครับ คีย์แรก C minor นะครับ 7 คีย์ที่เราจะเรียนก็คือมี C D E F G A B นะครับ มี 7 โน้ตนะครับ C D E F G A B วันนี้เราจะเรียนทาง minor นะครับ minor C M M หมายถึง minor นะครับ ถ้าเป็น E อย่างเดียวเรียกว่า E major นะครับ หรือว่า E major นะครับตรงนี้ E flat อันนี้หมายถึงเล็กแฟลตนะครับ เล็ก flat flat หมายถึงลงครึ่งเสียงนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะมี sharp มี flat นะครับในบทต่อไป ในคีย์ C minor นะครับ คอร์ดที่เราต้องรู้จักก็จะมีคอร์ด E flat C minor C minor G minor C minor F minor C minor F minor B flat และก็ C minor นะครับ ที่เราต้องรู้จักฝึกจับคอร์ด ในสไตล์เป็น by heart ลูกทุ่งหมอลำนะครับ เป็นหลักสูตรที่ผมคิดค้นขึ้นมาเอง อ่ะทีนี้วิธีจับคอร์ดในคีย์บอร์ดนะครับ จับตามนี้นะครับ คอร์ดแรก C minor นะครับ ตามนี้นะครับ ตามนี้เลยนะครับ มี 1 2 3 4 5 ซอนนะครับ เอานิ้วก้อยลงไป แล้วก็นิ้วชี้ลงไป นี่คือ C minor นะครับ C minor ทีนี้คอร์ดที่ 2 นะครับ คอร์ดนี้นะฮะ E flat เอานิ้วชี้ขึ้นนะครับ เอานิ้ว2ขึ้น เอานิ้ว3ลงเป็น E flat นะครับ เวลาฝึกฝึกอย่างนี้นะครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 4เนี่ย C minor E minor นิ้วก้อยกับนิ้วชี้นะครับ นิ้วก้อยกับนิ้วโป้งนะครับ นิ้วหนึ่งกับนิ้วห้านี่จะไม่ได้ยกเลยนะครับ จะสลับยกแค่ตรงนี้นะครับ นี่คือ C minor กับ E flat นะครับ C minor E flat C minor นะครับ ต่อไปคอร์ดที่ 3 G minor นะครับ นิ้วก้อยใช้ด้วยกันนะครับ ไม่ได้ยกไปไหน เอานิ้วโป้งลงมากดที่ตัวเลแล้วก็นิ้ว 3 ที่ตัว T flat นี่คือ G minor ครับ 1 2 3 G minor ต่อไปเราก็กลับมา C minor ใหม่ C minor อย่างนี้นะครับ คอร์ดต่อไป F minor นะครับ F minor นิ้วชี้นะครับ อยู่ที่เดิมนะครับนี่นะฮะนิ้วชี้นิ้วโป้งเลื่อนมาที่ตัวฟาอย่างนี้คือ F minor ครับ อย่างนี้ กลับมา C minor นี่ครับ นิ้วชี้ใช้ด้วยกันนะครับ นิ้ว 2 ใช้ด้วยกัน F minor C minor F minor คอร์ดสุดท้ายนะครับ B flat นิ้วโป้นิ้วหนึ่งเนี่ยใช้ด้วยกัน ยก 2 นิ้วมาข้ามมาเลยปุ๊บ เป็น B flat แล้วก็จบด้วย C minor ครับ ยกไปคืนปุ๊บ นี่ครับ C minor คอร์ดแรก E flat C minor นะครับ ตามนี้นะครับ เอาตามนี้นะฮะ เอาลอกตามนี้เลยก็ได้ นี่นะครับ E flat C minor C minor G minor C minor F minor C minor F minor B flat C minor แล้วก็ส่งกลอง เริ่มใหม่ E flat C minor C minor G minor C minor F minor C minor F minor B flat C minor จังหวะนี้ใช้จังหวะช้าๆก็ได้นะครับ ความเร็วไม่จำกัดนะครับ ความเร็วนี้ตอนนี้ผมใช้ 120 125 นะครับ เอาประมาณนี้นะครับ ฝึกฝนตอนนี้ให้มันคล่อง นี่คือคีย์ C minor นะครับ เดี๋ยวตอนต่อไปจะมีมาเป็นเล่นมือขวาใส่นะครับ เอามือซ้ายก่อนอาทิตย์นี้นะครับ โอเคครับ